แนวความคิดจุดเริ่มต้นเกิดจากแนวความคิดอะไรคะพี่ ลงทุนไปเยอะไหมคะพี่
ไปเยอะมากพอสมควร คิดว่า
ตีเป็นตัวเลขได้ไหมพี่
<laughs>
คาดหวังมากน้อยแค่ไหนพี่กับปี 2558 ทำไมถึงเลือกพื้นที่อำเภอรัตภูมิเป็นที่ตั้งของสนามชนโคนานาชาติ
ผมเข้าใจรู้สึกถึงนิสัยของคนรัตภูมิ ต่อไปผู้พิพากษาอัยการผู้ว่านายอำเภอสามารถเข้ามาดูนักธุรกิจมาอยู่ในนี้ได้หมด
เรามีแผนรองรับ ความมหาศาลของนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามายังไงบ้างคะ